ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อวันนี้ฝากเงิน 300,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ 13 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ 300,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เงื่อนไขเงินฝากประจำพิเศษ 13 เดือนนะครับโดยแคมเปญนี้เป็นบัญชีเงินฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝากนะครับเฉพาะลูกค้าประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกขั้นต่ำเพียง 100,000 บาทสำหรับการฝากครั้งต่อไปนะครับต้องฝากจำนวนไม่น้อยกว่า 100,000 บาทต่อรายการและยอดเงินฝากในบัญชีสูงสุดไม่เกิน300 ล้านบาทนะครับกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดฝากแต่ละรายการโดยมีเงื่อนไขดังนี้ระยะเวลาการฝากนะครับไม่ถึง3เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยระยะเวลาการฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันฝาก ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับทั้งนี้ลูกค้าจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์นะครับหรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อเป็นการรับโอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัติในระยะเวลาการฝาก 12 เดือนโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับในอัตราดอกเบี้ยปกติที่ธนาคารประกาศเอาไว้ณขณะนั้นในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ทางธนาคารนะจะแจ้งนะครับให้ลูกค้าได้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วันนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งในแคมเปญที่น่าสนใจจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนั่นเองนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับมีแบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับวิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร 365 วันนะครับก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองตัวอย่างนะครับฝากเงิน 20,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับแล้วก็ฝากจำนวน 1 ปีนะครับวิธีการ 20,000 คูณ 0.5% นะครับแล้วก็คูณวงเล็บนะ1 ปีนะครับเรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ365 วันใช่ไหมนะครับก็หาร 365 วันก็เท่ากับ100 บาทนะครับดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ100 บาทนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวันเพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันอย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยฝากประจำ9เดือน9เดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับเราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อนตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง ทุก4ปีมันจะมี29วันนอกนั้นจะ28วันหมดนะครับนะทุก4ปีมันจะมี29วันวันหนึ่งนะครับเท่ากับ366วันนะครับแต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็น365วันนะครับเนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับเนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับสมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษา1เมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับเราก็ดูว่า1เมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับถึงธันวามาบวกกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ13เดือนเงินต้น 300,000 ดอกเบี้ย 2.2% จำนวนวันนะครับ396วันนะมัน13เดือนเนาะ ดอกเบี้ยที่รับ 7,160 บาท55 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยที่หักดอกเบี้ยที่ได้รับต้องหักภาษีจ่าย 15% นะครับ 7,160 บาท55 สตางค์หัก 15% หัก 1,074 บาท8 สตางค์นะครับเหลือนะ 6,086 บาท47 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย สรุปนะครับเงินต้น 300,000 บวกดอกเบี้ย 6,086 บาท47 สตางค์เป็น 36,086 บาท47 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครนะอยากสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับแบบไหนอย่างไร นะครับสามารถมาพูดคุยกันได้นะเดี๋ยวเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับมาพูดคุยกันตลอดเวลานะฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม